มาก่อนได้ก่อนจองก่อนได้ก่อนกับ SUV คันนี้ nissan Juke 1.6V ปี 14 ครับ สวยๆ ไมล์ 120,000 กว่ากิโลไมล์แท้ๆครับ กับราคาที่ต้องบอกว่าไม่ต้องต่อรองอีกแล้วครับ เพราะมันถูกสุดๆครับ 219,000 บาทไม่มี VAT ด้วยนะครับ ซื้อสดราคานี้บัตรประชาชนใบเดียว จองผ่านร้านโดยตรงครับ ปลอดภัยแน่นอนจองขั้นต่ำ 3,000 บาท นัดหมายการรับรถคันนี้ได้เลย รถจอดอยู่เลียบด่วนรามอินทราเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มครับ จัดได้ทุกจังหวัดครับ ผลออกก็มาเซ็นสัญญา รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ เครดิตเป็นอย่างไรมาคุยกันครับ จองกันมาก่อนครับ รถดีๆ ราคาถูกแบบนี้ไปเช็คไปค้นได้เลยครับ ส่วนใหญ่นะต้องบอกว่าเป็นรถที่ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา body ใหญ่ๆ ขับหล่อๆ ดีไซน์ทรงสปอร์ตครับ คันนี้เบาะหนัง Push Start มีให้ ระบบกล้องมองหลังมีให้ครบคันครับ ภายในภายนอกนี่สวยกิ๊บให้ 90 บวกเลยเพื่อนๆ ใครสนใจมาดูรถได้เลยครับ หรือใครอยากจองรีบเลยครับ ที่นี่เป็นช่องศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่ปลอดภัยที่สุดอีกที่หนึ่งเลยทีเดียวครับ สนใจโทรมาที่ 0885845375 nissan Juke 219,000 บาทหาไม่ได้แล้วครับ